มาบอกเส้นทางไปกราบพระแม่อุมาที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ตรงแยกสวนเฉลิมพระเกียรติถนนเทสานะคะ และเข้าไปตรงประตูด้านนี้เลยนะคะ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา ไปตรงจุด
ค่ะ
แผนกไฟฟ้านะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเจอตรงจุดศาล เจ้าพ่อปราสาททอง พระแม่จะอยู่ด้านในนี้นะคะ เดินเข้าไปดูกันเลยนะคะ
เดินนะคะ
เข้ามาตรงเจ้าพ่อปราสาททอง เจ้าพ่อปราสาททองจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ถ้ำพระแม่อุมาจะอยู่ด้านขวามือนะคะ ที่อาจารย์แม่โจ๊กได้มาทำพิธีบวงสรวง เสริมพลังบารมี วันนี้เป็นธีมของอินเดียเนปาลนะคะ แล้วก็ได้อัญเชิญบารมีของพระแม่ทุกภาคทุกปางทุกพยานนะคะ ที่มาสถิตณถ้ำแห่งนี้ประทานพรให้กับผู้ศรัทธาทุกท่านนะคะ อาจารย์แม่โจ๊กได้นำองค์เทวรูปพระแม่กาลีมาประดิษฐานณที่นี้ ให้ผู้คนได้กราบสักการะ ขอพร อาจารย์แม่โจ๊กเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ได้รับพรจากพระองค์ท่าน เป็นพรของพระองค์ที่ได้ประทานให้ได้กำเนิดเกิดมา และได้มารับรู้ว่าเป็นร่างของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี และท่านได้ทรง ให้นำองค์เทวรูป พระแม่ทุรคา ไปประดิษฐานให้ผู้คนกราบสักการะ และมาเปลี่ยนเป็นองค์ พระแม่กาลี ด้วยพื้นที่ของถ้ำแห่งนี้แคบนะคะ ก็เลยได้นำองค์เล็กนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ประทานพรให้ผู้คนที่มากราบไหว้สักการะได้รับพรอย่างอัศจรรย์มากมาย ท่านใดที่ไปนครปฐม แวะเข้าไปกราบสักการะขอพรได้นะเจ้าค่ะ